นักศึกษาวิชาทหารที่มีระเบียบและเข้มแข็ง มาจากปัจจัยหนึ่งที่มีครูผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารที่แข็งแกร่งและอดทน หลายคนคงคุ้นชินกับครูผู้กำกับที่เป็นครูผู้ชาย แต่จะมีครูสักกี่คนที่เสียสละเพื่อลูกศิษย์หมู่มากบนสายวิชาทหาร ยอมพลีหยาดเหงื่อและแรงกายสู่การเป็นครูผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารที่แข็งแกร่ง โดยเฉพาะครูผู้หญิง
ผมเข้ามาเป็นนักศึกษาวิชาทหารปีแรก ผมคิดว่าผู้กำกับของผมเป็นผู้ชาย แต่พอผมเข้ามาผมเห็นเป็นผู้หญิง ผมคิดว่าเขาจะสอนเรารอดเหรอ เขาจะเข้มแข็งเหรอ เขาจะมีวินัยไหม แต่พอผมกลับเรียนกับเขา เป็นคนเข้มแข็งกว่าผู้ชาย
ครั้งแรกที่เจอครูผู้กำกับเป็นผู้หญิง ในความคิดเราคิดว่าจะดูแลเราได้ไหม คือเขาทำได้เหมือนผู้ชายทุกอย่าง
ได้ไปสมัครเป็นผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหาร แต่โรงเรียนไม่ยอมรับค่ะว่าเป็นผู้หญิง และบอกว่าไม่แข็งแรงต้องเป็นครูผู้ชาย ก็มีความฝังใจมาเรื่อยนะคะจนได้ย้ายมาอยู่โรงเรียนเนี้ยแล้วก็ขอสมัครไปก็ได้ไป เพราะอยากทำให้เด็กมีวินัย เพราะตัวเองชอบเรื่องวินัยมากๆเลย แล้วเชื่อว่าไม้อ่อนเนี่ยมันดัดง่าย ถ้ามีการปลูกฝังมาจากทหารแล้วซึ่งเขามีระบบเนี่ยแล้วเรานำมาต่อยอดต่อไปเขาจะเป็นเยาวชนที่ดีในอนาคต
จากความใฝ่ฝันได้กลายเป็นจริง การก้าวเข้าสู่หน้าที่ของการเป็นครูผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหาร สิ่งสำคัญที่สุดคือการเป็นผู้นำ และการเป็นที่ยอมรับของนักศึกษาวิชาทหารทุกนาย ให้อยู่ภายใต้การบังคับบัญชา รวมไปถึงการเชื่อฟังคำสั่งสอนของครูผู้กำกับหญิง
โดยธรรมชาติของตัวเองเนี่ยเป็นคนเสียงดังค่ะ แล้วจะแบบใช้วิธีการจิกจิกไม่เลิก คือตามเมื่อสั่งแล้วก็ตามกำกับตลอดจะบี้ตลอดค่ะ
บนเส้นทางสายวิชาทหาร อีกสิ่งหนึ่งที่จะประกาศความเป็นสุดยอดของนักศึกษาวิชาทหาร คือการลงแข่งขันกีฬารักษาดินแดน เมื่อลูกศิษย์พร้อมที่จะลงสนามแข่ง ครูก็พร้อมที่จะทุ่มเทแรงกายไปด้วยกัน ยุทธกีฬารักษาดินแดนในชื่อรด.พันแกร่ง จัดขึ้นเพื่อสร้างความภาคภูมิใจให้นักศึกษาวิชาทหาร โดยการส่งทีมนักกีฬาทีมละ 11 คน และแบ่งการแข่งขันออกเป็น 4 ประเภท การวิ่งผลัด 4x100 เมตร พร้อมเครื่องสนาม การวิ่งตัวหนอน การวิ่งวิบากทหาร และการถอดประกอบอาวุธ เมื่อเรือจ้างลำนี้บรรทุกกำลังพลจนเต็มลำ เรือต้องเพิ่มความแข็งแกร่งเพื่อแบกรับจำนวนคน แม้บางทีเรือลำนี้จะเกิดรอยรั่วตามจุดต่างๆ แต่ด้วยความแกร่งก็สามารถอุดรอยรั่วของเรือนั้นได้ และพาลูกเรือไปยังฝั่งฝัน ด้วยความมานะในการฝึกฝนและทุ่มเทแรงกาย ทำให้ศูนย์ฝึกนักศึกษาวิชาทหารแห่งนี้ ได้รับรางวัลชนะเลิศรด.พันแกร่งหลายปีซ้อน โดยมีครูผู้กำกับหญิงเป็นผู้นำทีม
ที่นี่จะถูกปลูกฝังว่า พระนารายณ์ สู้เสมอค่ะ เหมือนมีจิตวิทยากับเขาในเรื่องของการปลุกใจว่าโอเคเมื่อลงแข่งแล้วเนี่ยชัยชนะต้องมีค่ะ
เมื่อลูกศิษย์ได้รับชัยชนะจากสนามรด.พันแกร่ง ครูผู้สอน ก็เหมือนได้รับชัยชนะจากการเป็นครูผู้กำกับหญิง ที่สามารถเอาชนะใจตนเอง และคนรอบข้างได้ สู่การยอมรับในระดับศูนย์ฝึกนักศึกษาวิชาทหารหน่วยใหญ่ ยกย่องให้เป็น ครูสายพันธุ์แกร่ง แห่งนักศึกษาวิชาทหาร
มันไม่ได้มีผลอะไรกับชีวิตการทำงานราชการเลย เรื่องของกิจการนักศึกษาวิชาทหารเพราะจริงๆแล้วถ้าคุมไปก็ไปแล้วก็ส่งเสร็จก็กลับอะไรอย่างนี้ก็ได้ แต่มันไม่ใช่นะ แต่เขานี่นะคะเขาก็คือนสททั้งหมดที่เขาเป็นกำลังใจให้เด็กๆเนี่ยค่ะสำคัญเขาให้เราเยอะมากสำหรับนสทที่นี่นะคะเกินร้อยจริงๆกำลังใจที่ได้จากเขา ผู้หญิงทำได้ค่ะ ขอให้มีความเชื่อมั่นและตั้งใจที่จะทำจริงๆรักในสิ่งที่ตัวเองจะทำจริงๆ